ครึ่งหนึ่ง
Mystic Potion ตัวเมียนะครับ คิดว่า rare item สุดๆอ่ะให้เป็นดูรายละเอียด
ตอนนี้หาไม่ได้แล้วตอนนี้
นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ
สวยมากเส้นหลังสวยด้วย
28,000ตั้งไว้18,000 บาทนะครับ
อืม
18,000 บาท ไซส์เนี่ยไม่เล็กแล้วนะ เหมือนขนมอะ
ใช่ เออเหมือนขนมมาสีมันไม่ซีดอ่ะ
<laughs> เนียนมากเนียนมากนะตัวเนี้ยแต่ลายสวย
ใช่ตัวนี้สวยเลยสวยเลยอันนี้เป็น morph อะไรครับพี่ตูนขออีกทีหนึ่ง
Banana White สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสัตว์ประหลาดครับวันนี้เราทำอะไรกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ กับน้องเฟนเฮโรไทยนะครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งตอนเนี้ยเราสองคนอ่ะรวมร้านกันแล้วด้วย
ใช่
ชื่อร้านว่า Exotic Square นะครับ
Exotic Square
ก็จะมีUniverse Ball Python อีกที่หนึ่ง
ไปทอนอีกคนหนึ่ง
นะครับ แต่ว่าวันเนี้ยเราลงในช่องบ้านสัตว์ประหลาดก็น้องเฟนจะมาช่วยพี่ตุลทำ
เป็นตากล้องแล้วกัน
เป็นตากล้อง
ตากล้องให้
ช่วยรีวิวช่วยรีวิวนะครับช่วยรีวิวนะครับ
ช่วยรีวิวช่วยรีวิว
เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัพนานมาก เพราะว่าทำร้านใหม่กันอย่าง
ยุ่งมากเหนื่อย
เหนื่อยๆ
เหนื่อยห่างหายกันไปนาน
นะครับ เหนื่อยจริงๆนะครับผมแต่ตอนนี้ก็สบายแล้ว
นี่ สบายแล้วใช่
สบายแล้วนิดนึงสบายขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวแล้ว
นิดนึง พรุ่งนี้เราไปมาลดีฟไหมเหรอฮะ
เอาดิเมาดิบอ่ะ
เราเดี๋ยวมา
โอเคครับก็ขอบคุณมากครับที่ยังติดตามมาอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูว่าที่ร้านบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ ตอนนี้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมบ้างครับ
อ่ะไป speed ครับกล้อง <laughs> อะไรของคุณเนี่ย
สวัสดีครับก็
มีอะไรบ้างครับวันนี้
โหเยอะมากเลยอะแต่ว่า
มีอะไรโชว์บ้าง
เราตัวที่อยากโชว์ดีกว่าไล่ไปเลยไหมไล่ไปเลยไหมเฮ้ยผมว่า
อยากโชว์ตัวอะไรได้
ผมเปิดแม่งตัวนี้เลยจบนี่นะครับ วันนี้เรามีตัวเด็ด
เฮ้ยนี่มันของแรนี่หว่า
rare item มานำเสนอนะครับผม ตัวนี้
เรียกได้ว่าเป็นงูที่หายากสุดในปีนี้ละหากันเยอะเหลือเกิน
ผมว่าในท้องตลาดนะณเวลานี้ก็คงไม่มีคนขาย
ใช่
น่าจะไม่มีคนขายนะ
ไม่มีมาเป็นเดือนแล้วล่ะ
ไม่เคยเห็นที่ไหนขายนะครับ
ใช่เดี๋ยวขอดูซูมดู
ตัวนี้คือ Mystic Potion นะครับ
อีกโพชั่น
แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าความนิยมสูงมาก ราคาขึ้นโหดมากนะครับผม
ใช่ แล้วตัวนี้ลายสวยด้วยนะสีเข้มด้วย
ใช่ แต่ว่าเราขายในราคาเท่าเดิมที่เคยขายเมื่อกลางปีต้นปีก็ยังขายเท่าเดิมนะครับ
ครับ เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็น Mystic Potion เพศเมียผมเปิดราคาไว้ที่
โอ้ตัวเมีย
28,000 บาทนะครับผม 28,000 บาทนี่ไซส์ก็กำลังดีนะกำลังสวยเลยประมาณอายุประมาณ4
ไซส์กำลังสวยกำลังน่ารัก ต่อ
เดือนครึ่ง5 เดือนเนาะเฟรนเนาะ
ใช่ครับต่อยอดดีงูขาวงูดำงูเทาได้หมดทุกแบบ
เฟรนมีเก็บไหม
Mystic Potion ยังไม่มีเก็บเลยหาไม่ค่อยได้
ไม่มีใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูว่าหลายคนอ่ะชอบถามว่าเอ้ยพี่ครับแล้ว Mystic Potion อ่ะโตไปสีมันจะ drop ไหม
<laughs>
เพราะว่าตอนเด็กๆคือตอนเด็กๆมันสวยมาก
เรามาเทียบไปดูเรามีตัวเทียบด้วย ใช่
เดี๋ยวให้ดูว่าไอยีนหาเนี่ยเป็นยีนที่โตไปแม่งก็ยังสวย
เดี๋ยวคนจะ ก็ยังสวยใช่คนชอบเข้าใจว่าโตไปงูจะไม่สวย
แม่งก็ยังสวยเหมือนเดิม สวยมากนี่นะครับ ตัวเนี้ยแต่ตัวนี้เป็นตัวลายน้อยเนาะมันน้อยมาตั้งแต่แรกนี่ครับคนละแบบกันนี่นะครับ
คนละแบบคนละแบบตัวนี้ใช่คนละแบบ
สวยกิ๊บเหมือนเดิมนะครับสีไม่ได้
นี่ เทียบดู
drop เลยนะครับ แต่ว่าลายมันไม่เหมือนกันแต่ละตัวลายไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ตัวนี้มันจะลายเนียนตัวใหญ่แต่ลายจะเนียนมาอยู่แล้วใช่
ใช่ครับตัวนี้จะมีลายข้างตัวให้แบบนี้คือซึ่งแบบเนี้ยพิมพ์นิยมมากๆเลยนะแล้วแต่คนชอบอีกอะแล้วแต่คนชอบ
ใช่ ใช่ ง่ายๆคือโตไปไม่เปลี่ยนเลย
ใช่ครับแต่ตัวเนี้ยถ้าจะ perfect style เลย ตัวนี้ perfect style ใช่ครับอ่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าราคาตัวใหญ่เนี่ยขายไปเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตอบไม่ได้ผมไม่บอกเอ้ยไม่ถึง
200,000 เอาไม่ถึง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 
ไม่ถึงไม่ถึง
แพงไปแพงไป
ก็ใครมี mystic potion ตอนนี้ก็ผมแนะนำให้เก็บไว้แล้วก็โยนเข้าโมโยนเข้าอะไรธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ได้หมดเลยโยนเข้าโมโยนเข้าเจไอก็โคตรสวยแล้วจีโมจีมิติก
ซึ่ง แบบตัวนี้ตัวเมียก็หาโมตัวละ5,000ก็พอแล้วครับ
ใช่
หรือว่าถ้าอยากเอาชัวร์ก็โยนเข้า
เบล
super โมไปเลยนะครับหล่อเลยนะครับผมอ่ะ
หล่อเลยได้ซุปโมครึ่งหนึ่ง mystic potion ครึ่งหนึ่ง
mystic potion ตัวเมียนะครับ คิดว่า rare item สุดๆอ่ะให้เฟนดูรายละเอียด
ตอนนี้หาไม่ได้แล้วจังหวะนี้
นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ
สวยมากเส้นหลังสวยด้วย
28,000 บาทนะครับ เพศเมียนะครับผมว่ามาไหนๆก็จะกลับมาทำ
เพชรเมียด้วย
YouTube ในรอบ 2 อาทิตย์ เดี๋ยวจัดตัวเด็ดให้
ได้เลย
นะครับผมอ่ะตัวต่อไปจากไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ผมมองว่าไอ้นี่ก็เด็ดเหมือนกัน
ไหนครับ
ทำทำทำนี่
โอ้ยเห็นแต่ในกล่องยังสวยเลย
เป็นไง
ยกขึ้นมาหน่อยครับ
นี่คือ super high white อ่ะ
แสงมันสะท้อน ใช่
นี่คือสุดยอด
อันนี้คือคาริโกะชัดๆนั่นแหละมีอะไรอีกครับ
high white Spider Enchi Calico ครับ
เอนชิ นี่สามยีน
เป็น high white คือเปิดขาวแบบ
นี่หันข้างข้างโอ้โหดูเปิดแบบว่า
บาคลั่ง
สุดอะเปิดสุดอะ
บาคลั่ง
เปิดอย่างนี้คือไม่ใช่ว่าทำเหมือนเดิมพ่อแม่เดิมจะได้ด้วยนะ
ไม่ใช่
อันนี้คือแบบ special ที่สุดแล้ว
คือผมคิดว่าตัวนี้น่าจะที่เห็นมาที่ผมเคยครอบครองมานะ ตัวนี้ก็เป็นตัว top top อันดับต้นๆเหมือนกันนะที่
จริงดูเปิดขาวแบบ
เปิดขาวได้บ้าคลั่งขนาดนี้
สุดแบบสุดแล้วอะ
เดือดมากอะ่ะ
สุดมาก
คือถ้าใครมีเอานี้ดีกว่า ผมมา จริงคาริโกะไม่โยนอะไรก็สวยนะ
ใช่
คาริโกะโยนอะไรก็สวย
ใช่เอาไปต่อยอดไม่ยากจริงๆใส่โอดีก็สวย
แล้วก็พวกตระกูลที่มันขาวอ่ะ
ใช่
มันก็ถ่ายทอดนะ คือพ่อแม่ขาวลูกมันก็จะจ่ายขาวเยอะกว่าตัวที่เป็นโลน
ใช่ มีโอกาสเยอะกว่าใช่ครับผม
ใช่ครับ อ่ะตัวนี้ผมตั้งสูงนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า
มันเป็น rare item อ่ะมันหายากอ่ะ
หายากหายากจริงเราก็ได้มาในราคาแบบเต็ม
มันหายากอ่ะ มันหายาก
steam เหมือนกันอ่ะตัวนี้นะครับเป็น
ใช่มันหายาก
Spider Enchi Calico นะครับ
คุณโก
high white ขาวๆแบบขาวเวอร์ๆเลยนะครับผมตั้งไว้
จริง
18,000 บาทนะครับ 18,000 บาท ไซส์เนี่ยไม่เล็กแล้วนะ ก็คือแบบว่าสิ้นปีผมว่าพร้อมทำอยู่แล้ว
อันนี้เป็นเพศผู้เพศเมียนะครับเพศผู้เพศผู้นะเพศผู้นะ
เพศผู้เพศผู้ใช่ครับเพศผู้สบายสบาย
เรียกง่ายว่าเขาเรียกว่าเป็นคัดเกรดดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
คัดเกรดมันคืองูคัดเกรดอ่ะมันไม่ใช่แบบว่ายีนนี้แต่ปกติมันไม่มีทางได้แบบนี้
สวยแบบ เอาเป็นว่าลองไปหายีนนี้ที่อื่นดู
เปิดใน Google ก็ได้ก็ไม่เจอ
เปิดใน Google ก็ได้
ก็ไม่เจอ
<laughs> ผมว่าขาวเลเวลนี้คือโหยากมากยากมาก
ยากอ่ะยากจริงๆยากจริงๆมันคืองูคัดเกรด
ใช่นี่ถ้าไม่ติดว่า ปีนี้มีประกวดแล้วผมอาจจะไม่ว่างอ่ะผมเอาตัวนี้ลงประกวดนะ
เออตัวนี้ลงได้ตัวนี้ลงได้ตัวนี้ลงได้
ไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่านะครับผมอ่ะตัวต่อไป ที่จริงมีตัวนึงให้ดูแต่ขายแล้วดันขายไปก่อน ดันขายไปก่อนแต่ว่า
อวดได้ไหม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 
อวดได้อวดได้อวดได้
บิวมาหาเนี่ยไม่อวดไม่ได้แล้ว
อวดได้โห ดันขายไปก่อนเสียดายสุดๆนะครับผม
เห็นไหมครับนี่คืออะไรครับ
ให้เฟรนดู ว่าเราขายไปเป็นอะไร
หายไปเป็นอะไร
ตัวนี้ pairing พ่อแม่มาแค่ black pastel ครับ ผมขายไปเป็น black pastel ธรรมดา
เป็นพาเซลธรรมดา
ดูความดำและลายหลังของมัน
สวย ดำมากตัวจริงดำกว่าในกล้องเยอะมากๆครับแล้วลายข้างตัวโคตรสวยเลยเออแปลกแปลกเป็น
ดูดิ ดูดิ
black pastel ที่สวยมาก
โคตรเจ๋งเนี่ย black pastel หล่อมากนะครับผมอ่ะ
หล่อมาก
ไม่พูดเยอะขายไปแล้วไม่พูดเยอะ
โอเคไม่พูดเยอะหายไปเยอะ
จะเอามาให้คุณผู้ชม
ยั่วเอามายั่วเฉย
ชมเฉยๆ แต่ว่าดันขายไปแล้วอ่ะตัวต่อไปดีกว่า
ต่อไป
ตัวนี้เป็น GHI Mo ฮาวิเอนชีพาเทลนะครับ
เจอ
เป็นงูสี่ยีนนี่นะครับ ตัวนี้
นี่
เท่ไหม
สวยมากสำหรับคนที่ชอบเจไดบอกเลยว่าสวยมาก
คือมันเป็นการทำอะไรที่ลงตัวพอสมควรเลยนะ
ๆใช่ คือเจไดปกติก็จะดำปกติแต่ตัวนี้มันมีความลายมีความชัดมีสีที่แบบโดดอะสีโดดออกมาโดดมาก
ใช่ใช่ คือมันเอาจริงๆมันเด้งขึ้นมาแบบว่าเรืองแสงออกมาเลย
จริง
จากเฟรมที่มันเป็นสีดำและลวดลายคือสวยมากๆเลยนะครับ
จริง ใช่ สวยมาก
ตัวนี้ผมตั้งไว้ 29,000 บาทนะครับ
ๆครับผม
29,000 บาทก็สนใจก็ลอง ID เข้ามา
เป็นเพศผู้หรือเพศเมียครับเป็นตัวผู้ครับเอาไปจ่ายยีนได้สบายๆตัวผู้ดีกว่าใช่
เป็นตัวผู้ครับเป็นตัวผู้ยี นเยอะๆแบบเนี้ยเก็บตัวผู้ดีกว่าใช่ครับพวกนี้ผมก็คัดมาว่ามันควรจะต้องเป็นตัวผู้นั่นแหละ
จ่ายยีนแบบชิวๆ
ถูกต้องแล้วใช่ครับ
ใครที่บอกว่ามีเจไดโมแล้วแบบจะเก็บดีไหมนะครับตัวนี้เฟนบอกเลยว่าดีครับเพราะว่ามันไม่เหมือนจีโมที่ปกติทุกคนมีแน่นอน
โอเค ครับอ่ะเราไปทางฝั่งตัวเมียกันบ้างหรือว่าจะไป
ได้
banana ก่อน banana ตอนนี้มีหลายตัวนะ
เอาตัวเมียก่อนก็ได้ครับไหนๆก็จับแล้ว
เอาตัวเมียก่อนดีกว่าตัวนี้ อันนี้ให้ดูครับตัวนี้เป็น butter แต่ว่าลายค่อนข้างที่จะ
บัตเตอร์เพศเมีย ลายสวย
เวียดเวียดหน่อยลายแบบจังหวะการวางลายเนี่ยแปลกมากๆแปลกเลยอ่ะตรงช่วงเนี้ยแปลกมากแล้วก็น้ำหนักเนี่ยโห
อ่า ใช่ ตัวดูสายใหญ่นะเทียบกับมือเนี่ย
<laughs> คือถ้าเป็น
อันนี้ยังไม่ชั่งเลยเฟยว่าต้องมีสัก400ขึ้นไปอ่ะ
แต่ว่าอยากให้ดูลายก่อน ลายมัน
สวย
อธิบายยากเหมือนกันแต่
ลายมันแปลกใช้คำนี้นะลายมันแปลก
มันแปลกมันแปลกมากๆแล้วก็
ลายมันแปลก
แล้วมันก็เลยสวยอ่ะ <laughs> มันเก๋ไปเลยอะครับพวกนี้ไม่มีถูกมีผิดนะครับแต่ว่าลาย
ใช่ลายมันเท่
pattern แบบนี้มันแทบจะไม่ค่อยได้เห็น
เราไม่ค่อยเห็นใช่เราเจอบัตเตอร์บ่อยเราไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยได้เห็นใช่ แทบไม่เห็นเลยตัวนี้ก็คัดมาอ่ะน้ำหนัก
ใช่ เรามาเดาน้ำหนักกันดีกว่า
ตัวนี้เป็นตัวเมียด้วยเนาะ
โอ้
ตัวเมีย
ปี22ใช่ไหมครับ
ปี 2022 ต้นปีครับโดยประมาณใช่ครับตัวมันก็เลยจะใหญ่หน่อย
ต้นปี
อันนี้ผมกดวางกล่องนะแล้วผมกดแท็บน้ำหนักมันจะเหลือศูนย์นะเท่ากับว่า
อันนี้สูตรแล้วนะเราไม่ได้โกงน้ำหนักนะ
น้ำหนักที่วางไปเนี่ย คือตัวงูเต็ม
นี่เท่าไหร่ครับ
456 กรัมแล้ว
456 ถือว่าเยอะนะสำหรับปี 22 ถือว่าเยอะมากนะ
456 กรัมใช่ครับแล้วลายแบบเนี่ยดูลาย
ลายสวยๆด้วยใช่
มันสวยจริง
สีสวยด้วยนะจริง
สีสวยสีสวย
สีออกเหมือนแบบ เนยอ่ะไม่รู้สีมันแบบเหลืองๆสวยๆอ่ะ
มันใสมันใสแต่ว่าไม่ใสเท่าพาเทลนะแต่ว่ามันจะออกเนียนเนียนเนยๆเหมือนขนมอ่ะ
ใช่ เหมือนขนมมาสีมันไม่ซีดอ่ะ
เนียนมากเนียนมากนะตัวเนี้ยแต่ลายสวยจริงนะครับผมซึ่งราคาผมก็ตั้งเท่าเดิมมาเป็น
ใช่ตัวนี้สวยเลยสวยเลยจริง เท่าไหร่ครับ
ก็มาตรฐานก็ 9,800 บาท
9,800 บาท
9,800 บาทนะครับก็เป็น
ตัวเมียด้วยอะไรงูขาว
butter อะไรงูขาวตัวเมีย
ไซส์ใหญ่โครงสร้างดีเหมาะกับเป็นแม่พันธุ์
มันไม่ได้แค่อะไรงูขาวละคือมันไปต่อยอดอะไรก็ง่ายนะใส่
ใช่
spider มันก็ทำพวกตระกูลบีของมันได้
บีได้ใช่
หรือว่าเอาง่ายใส่ banana ก็ทำงูที่เป็น banana platinum อ่ะที่มันไม่มีกาก
บานาไม่ใช่ไม่มีกะใช่
ก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าลูกค้ามีตระกูลที่มันเป็น งูขาวอยู่แล้วก็โยนเข้าไปได้เลย
จบเลย
ง่ายๆเลยจบเลยอ่ะตัวต่อไปก็ยังวนเวียนอยู่ในอะไหล่งูขาวเหมือนกันตัวนี้แต่จะเป็นตัวที่แพลตินัมเวลาทำออกมาแล้วสามารถทำให้ขาวที่สุดละอันนี้คือโฟโซ่
ได้ครับ อันนี้คืออะไรครับ เขาเรียกว่า เขาว่ากันว่าขาวที่สุด
ลุโซ่ลุโซ่
อันนี้คนอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นกัน
ตัวนี้คือลุโซ่
คนจะไม่ค่อยเคยเห็นเป็น
ใช่ครับ
platinum complex เหมือนกัน
ใช่ครับซึ่งมันสามารถไปทำพวก super lusso ได้
หรือเรียกชื่อว่า White Diamond ชื่อโคตรเท่เลย
White diamond white diamond เขาว่ามันขาวสุด
ใช่แต่เขาไหนไม่รู้แต่เขาว่ากันว่ามันขาวที่สุดขาวที่สุดในตระกูลของงู
<laughs> เขาว่ากันว่า ใช่ใช่
ของขาวตาฟ้า
แต่ผมก็เคยจับมาหลายตัวนะมันก็ขาวจริงอ่ะมันก็ขาวจริงมันก็ขาวจริง
ก็มันก็ขาวมันขาวจริงมันขาวจริงหน้าตามันอาจจะดูแบบ
เหมือน normal นะเหมือน
ไม่ได้สวยมากแต่มันเป็นอะไรที่โคตรดี
normal แต่ถ้าลูกค้ามาดูจริงๆอะครับมันไม่เหมือนนะ
มันไม่เหมือนโอ้ยมันสว่างกว่าเยอะ
กับ normal เนี่ยมันแตกต่างแบบคนละเรื่องเลยอันนี้ normal ผม
คนละแบบเลย
อันเนี้ย
นี่สังเกตเลยมันคนละสีเลย
มันคนละสีเลยใช่ครับ
คนละสีเลยอันนี้คือ Russo อันนี้คือ normal ครับ
ด้วยลายเฟรมข้างตัวมันด้วยลายหัวด้วยเนี่ยหัวชัดมากเลยเห็นปะหัวมันจะชัดมากเลยอย่างเงี้ยครับไอ้เจ้าเนี้ยก็เป็นอะไหล่งูขาวเหมือนเนี่ยเหมือนกันอีกหนึ่งตัวซึ่งผมขายราคาเท่าเดิม
ใช่ยิ่งหัวสว่างมาก ใช่ เหมือนกัน
9,800 บาทนะครับน้ำหนักตัวนี้ก็เยอะนะตัวนี้ก็เป็นงูตัวหนึ่งที่เอาเป็นว่างูตัวเมียที่เราคัดมาเราพยายามจะหาน้ำหนักให้มันเยอะหน่อยเนื่องจากว่าลูกค้าเอาไปมันจะได้แบบ
เท่ากัน เอาไปขุนต่อง่ายๆ
ไปขุนต่อไม่ยากอ่ะรู้แน่นอนว่างูแบบว่าผสมมา
ใช่ครับ
น้ำหนักเพิ่มมา4กรัม3กรัมอ่ะเอาเป็นว่าเพิ่มมา 3นะเพิ่มมา 3 ลบเอานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพิ่มมา 3 นะเพิ่มมา 3นะ
347ตีไป 340ต่อให้7กรัมเลย
17 30ปัดออก ใช่
340นะครับก็เต็มไม้เต็มมือ
เต็มไม้เต็มมือ
นะแน่นๆเลยนะครับแล้วสวยเลยสวยมากนะครับผมนะ
ใช่ สวยตัวนี้สวย
ตัวนี้ก็เป็นลูโซ่เพศเมียนะครับ แม่มีอีกตัวนึงอยากให้ดูเหมือนกันแต่ขายไปแล้วเหมือนกัน
อวดครับตรงนี้ต้องอวด
อ่ะอวด
เจไดโม
ซีไอโมแต่เป็นเกรดแบบโคตรดำ
โคตรดำดำปิด
โคตรดำ
ดำแบบใช้คำว่าดำเนียนด้วยดำเนียนด้วย
ใช่ ตัวนี้ก็ลงแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับคนก็รีบคว้ากันไป
เรียกว่าคัดเกรดงูคัดเกรดนะครับตัวนี้
คัดเกรดจริงๆนะครับผมอ่ะ ดูอะไรอีกดูอะไรอีกไปตระกูล
มีอะไรโชว์อีกไหมครับ
ไอ้นี่บ้างไหมอ่ะ
หวานหวานบ้างไหมบานา
หวานหวานเหรอได้หวานหวานมีเอาไล่ไปตั้งแต่
น่าอะไรงี้มีไหม
banana ธรรมดาไหม
ได้ได้ได้
อ่ะ อันนี้ banana ธรรมดาผมจะตั้งอยู่ 7,500 นะครับผม
เป็นงูสีหวานเรามือใหม่คนเริ่มต้นที่แบบชอบงูสีหวานราคาไม่แรงนะครับตัวนี้
ไซส์นี่ก็กำลังสวย ใช่ครับงูสีหวานสำหรับมือใหม่นี่ เนียนๆเลยนะ
เนียนๆเลย
คือเนียนเลยนะครับผม
สีดีด้วยตัวนี้สีดีด้วย
7,500 บาทนะครับเนียนๆเลย
ไซส์โตแล้วด้วย
ใช่ครับเนียนๆเลย 7,500 บาทอ่ะ
ไซส์กำลังจับมันมือ โอเค
แล้วตัวต่อไปที่ถัดจาก banana
เอาบานาน่าเป็นเพศผู้นะครับ
เพศผู้ครับเพศผู้หมดเป็น male maker ครับ
เพศผู้หมดนะ
ตัวนี้เป็น banana YB
เฮ้ยอันนี้สีดีจัง ดูเฟรมข้างตัวดิ
สวยมาก
อันนี้เป็น morph อะไรครับพี่ตุลขออีกทีหนึ่ง
ๆ banana YB ครับแต่เป็นสีแบบส้มจัด
บานาน่า YB ใช่ไหมครับ ส้มมากๆจริงๆในกล้องอาจจะไม่ส้มมากแต่เฟนเชื่อว่าใครที่มาดูตัวจริงมันจะส้มเหมือนในกล้องอีกแบบ
ผมว่าเรา
เป็นเท่าตัว
ลองหมุนหลายๆหลายๆหลายๆแสงหลายๆแสงเนี่ยโอ้โหนี่ชัดเลยใช่ป่ะ
ลองอะไรแสงนี่แสงนี่โอ้ ยส้ม ส้มส้มจริงส้มมากลองดูเฟรมข้างตัวแบบว่า
นี่นะครับ
โอ้โหขึ้นแบบ
นี่
ส้มส้มเป็น banana YB ที่ส้มจริง
เนี่ยชัดเจนมาก
ชัดเจนมากๆครับตัวนี้
เอาเป็นว่าหัวมันยังส้มเลย
ใช่ตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับพี่ตุล
มาตรฐานครับ 9,800 ครับ
ได้ 800 บาท 2 ยีน
9,800 ใช่ครับ banana 2 ยีนะครับ 9,800 แต่ถ้าใครชอบความส้มแต่ว่าชอบลายเวียดขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ส้มจัดแต่มีความแบบเข้มของสีผมจะแนะนำตัวนี้
เรามีตัวเลือกให้
เรามีตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น Banana YB Pastel
Banana YB Pastel นะครับ
นี่ เนียนกิฟเลยนะครับ ดูลายหัวจะเปิดขาว
ก็จะมีความแบบว่าสว่างขึ้นมาหน่อย
แต่ว่ายังมีเฟรมส้มีนะ
ม เฟรมส้มอยู่แต่นวลๆขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับ มีเฟรมส้มเนียนๆนะครับดูหลายๆแสงเหมือนเดิม
แสง
ไอตระกูลงูสีแบบนี้ต้องวนหลายๆแสงนะครับจะเห็นชัดนะครับ
นี้ หลายแสงใช่บางที
นี่นะครับ แบบตัวเนี้ยเนียนมากเลยอันนี้ก็เพิ่มจากเดิมนะครับ
เห็นไหม
12,000 บาทนะครับ
เพิ่มมานิดเดียว
แต่ราคาเดี๋ยวผมทำโปรให้ ไหนๆก็มาแล้วตระกูล
เรามีราคาพิเศษให้ใช่ไหม
Banana ก็เอาเป็นว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวทำโปรให้ ถ้าคนสนใจนะครับเพราะว่ามันเพิ่มพาเทลมันตัวเดียวเดี๋ยวผมทำโปรให้มันราคาแบบไม่แบบเอาเป็นว่าคุ้มอะ
ได้ ได้ครับผม ใช่ 3 ยีน
คุ้มอะเห็นแล้วคุ้มเลย
ใช่
นะครับผมมา
แล้วนะครับ
แล้วก็ไปเป็นตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ตัวเมีย ตัวนี้เป็น OD Pin Style Paradox
มีพาราดอกด้วย
นี่ Paradox ตัวนี้ที่จริงเราขายไปแล้ว
ไหน
ลูกค้าเราฝากขายอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค
เราก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมดูนะครับผมนี่ OD Pin Style นี่
สีสวยนะ
Paradox
สีแบบว่าสีทองอ่ะ
ที่จริงมันไม่เป็น Paradox มันเป็น Chimera ปะ
ม
มันแค่ปานมันใหญ่
ันปลามันใหญ่มันตกอ่ะใช่
คือมันปานมันใหญ่ นี่นะครับอ่ะนี่นะครับ มันทองเลยนะ
ใช่ครับ
ตัวเมียก็น้ำหนักเต็มมือขนาดนี้ก็ต้องมี 300-400 กรัม
300 กว่าใช่พี่ตุลเสริมได้ไหมครับพาราดอกคืออะไร
300-400 กรัมตามมาตรฐาน ครับผมที่จริง Paradox เนี่ยมันคือส่วนที่มันเอาเป็นว่ามันคือปานนั่นแหละ
มันคือปานของงู
ที่จริงในตัว Paradox เองอ่ะมันจะแยกออกไปอีกเยอะหลายชนิดมากนะ
เยอะมากแต่รวมๆคือปานของงู
ตีไปว่ามันคือปานของงูที่มันเด่นชัดขึ้นมาเป็นลายแบบโผล่ขึ้นมามีตัวนึง
เรียกง่าย เป็นของสะสมดีกว่าเฉพาะตัวของเขา
มีตัวนึง มีตัวนึงมีตัวนึง
เดี๋ยวก่อนยังไม่บอกราคาตัวนั้นเลย
อ๋อตัวนี้เหรอตัวนี้ 13,500 ครับ
เพศอะไรครับ
เพศเมียครับเพศเมียด้วยครับ
เพศเมียครับ 13,500
13,500 OD Pinstripe ครับ
OD Pinstripe สีดีๆ
OD Pinstripe นะครับผม นี่ อันนี้คือ Paradox แต่ผมอ่ะจะไม่เรียกมันว่า Paradox
อันนี้ขายไปหรือยังครับต้องบอกก่อนขายไปแล้วคนจะได้ไม่
ขายไปแล้วขายไปแล้ว
ระงับใจความอยากได้ไว้
Paradox
นี่เขาเรียกว่าพาราดอกจิ๋วจิ๋ว
ต้องกระซิบ Paradox Paradox ไม่กล้าพูดว่าเป็น Paradox
ไม่ กล้าพูดดัง
ให้ดูตลกตลกเฉยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้
เดี๋ยวตลอดใจครับ
Paradox ผม Paradox ผมน่าจะหมด
ปิดกล่องนะครับเดี๋ยวหลุด
Paradox ผมน่าจะหมดไปแล้ว ที่มันตัวแบบว่าโอ้เห็นแบบเข้มปีชัดๆมาเลยครับอ่ะแล้วก็ตระกูลต่อไปที่เรามีก็
มีอะไรอีกครับ
albino นะมาตรฐาน
albino ไหมผมเห็นจับ albino หลายทีแล้ว
albino อ่ะตัวนี้ก็ได้ อยากให้ดูตัวอวบๆอ่ะตัวเล็ก อยากให้ดูตัวอวบนี่เป็น high contrast
อันนี้เป็น albino เพศผู้เพศเมียครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับ
high contrast high contrast คือสีจะเข้มมากโตขึ้นเนี่ยจะแทบไม่
งูตาแดง high contrast
drop เลยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ สีขาวสีเหลืองมันจะตัดกันชัด
ใช่
คือส่วนมาก high contrast อะสีมันจะไม่ค่อยเปิดออกมานอกกรอบ
ก็ลองหมุนแสงหน่อยลองหมุนแสงหน่อยสีต้องหมุนแสง นี่ดูสีนี้บ้างเป็นไง สวยมาก
ก็ตั้งไว้ 12,000 บาทครับ
12,000 บาทสำหรับสายตาแดง
12,000 บาทที่จริงตั้งหน้าป้ายคือ 13,000 ครับ ลูกค้ามาซื้อก็เหลือ 12,000 นะครับผมตัวนี้ลดราคาให้นะครับ
ลดราคาให้ ใช่
อ่ะแล้วก็จะมีตัวนี้แอบมันดันเข้าคาบอยู่ Silver Streak เข้าคาบอยู่อ่ะเป็นอีกตัวหนึ่งก็ได้
Silver Streak
อันนี้ให้ราคาแบบเบาๆไป สบายกระเป๋า ตัวนี้เป็น OD Pin ซึ่งผมเอา มาหลายรอบมากนะ
OD pin
OD Spider Pin เนี่ยเอาเข้ามาหลายตัว
อ๋ออันนี้ ตัวเมื่อกี้ตัวพาดอกเป็น OD pin อันนี้เป็น OD Spider pin
OD Pin ใช่ครับ ตัวนี้ OD Spider Pin
3 ยีน
ตัวนั้นเป็น OD Pin เมีย ตัวนี้เป็น OD Spider Pin ผู้
ตัวผู้
เป็นสีทอง งูทองมีอยู่จริง
งูทองอยู่จริงใช่ใครซื้อเพื่อฮวงจุ้ย
ตัวนี้น่าสนใจ
ต้องตัวนี้เลย
มันทองจริง
มันทองจริงมันทองมากๆทองเลย
มันทองจริง ทองเลย ใช่ครับ อ่ะ ตัวนี้ราคาเอา 9,800 พอ
9,800 พอ3 ยีน 9,800 เอง
9,800 3 ยีนตัวผู้ 9,800 บาท
สุดยอด
ราคาไปเบาๆ สบายกระเป๋า
เบาๆ
สบายกระเป๋าง่ายๆ อ่ะพาเดียวตัวเมีย
<laughs> นั่นเป็นตัวเมีย
มาตรฐานครับ อันนี้ให้ดู
มาตรฐานใครที่อยากได้ตัวเมียราคาไม่แรงเบา
อาทิตย์ที่แล้วถ้าใครตามไลฟ์ผมว่าผมลงตัวเมียตัวอะไรลงโอ้โหปิดเร็วหมดเลยนะ พวกตัวใหญ่ๆนะครับอ่ะแต่ตัวเนี้ยก็มีให้ใหม่หนึ่งตัวนะครับซึ่งสีค่อนข้างที่จะดีนะ
ครับผม ถือว่าสีดีนะถือว่าสีดีนะ
เปิดเหลืองแบบเปิดเหลืองดูแบบให้เห็นมุมหลาย ๆ มุมอย่างเงี้ยครับ
ใช่สีดีใช่
ชัดเจนเลยนะครับพวกลายพวกสีเฟรมต่างๆนะครับก็
ครับผม
6,000ถ้วน
6,000 ถ้วน
6,000ถ้วนครับ ตัวเมีย
ก็ใครอยากได้ตัวเมียราคาเบาๆใช่
ตัวเมียเบาสบายกระเป๋าเลยนะครับผมชิวๆนะฮะ ตัวหนึ่งมาตรฐานตัวนี้แม่งต้องมีติดไว้ ไม่มีก็
มีกี่ตัวก็หมดทุกปีตัวนี้
ไม่มีก็ไม่ได้นะครับผม blue eye leucistic นะครับงูขาวตาฟ้านะครับผมมาตรฐานเลยนี่นะครับต้นตาในจะเป็นสีแดงเนาะตาขอบนอกเนี่ยจะเป็นฟ้านะครับชัดเจน
บัว หรือเบลนั่นเอง ครับ สีฟ้านะครับฟ้าเข้มฟ้าอ่อนว่ากันไปขออนุญาตนะครับขอซูมเห็นไหมครับนี่ใครที่งงทำไมตาในมันไม่สีฟ้าไม่ใช่นะครับมันคือตาขาวที่เป็นสีฟ้าเอาง่ายๆใช่
ใช่ครับเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ตาในมันต้องเป็นสีแดงใช่ครับ นี่นะครับ Blue Eye Leucistic ซึ่งตัวนี้เป็น possible mythic ด้วย ใช่ครับก็เผื่อใครมีโมเอาตัวนี้ไปผสม
เอาไป test ได้นะ
เทได้เพื่อออกมาเป็น mystic potion
mysticpotion เฮ้
ก็นู่นเลย 20,000 กว่าบาทเลยนะ 20,000 ปลายเลยนะก็
ใช่ถูกต้อง ได้ตัวนี้เป็นราคา
test ดูได้ ตัวเนี้ยโปรโมชั่นนะครับของที่ร้านเราทำ bell ตัวเนี้ยน่าจะเป็น bell ตัวผู้ตัวสุดท้ายแล้ว
ครับ
16,000 บาทนะครับจากราคา 19,000 บาท
ลดเยอะมากๆ
ถูกมากนะครับผม
ถูกมาก
16,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วมีพอสมีอะไรแถมไปให้ด้วยนะครับ
ๆใช่เอาไปให้ลุ้นกันได้อีกนะครับ
มี MBK ด้วยนะเดี๋ยวหลายคนอ่ะทักมันถามว่าแบบว่าเอ้ยตอนเนี้ยผมมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นร้านใหม่ร้านเก่านะครับถ้าร้านใหม่มีคอน
เราขอดู มีคอนฮอกโนต
มีบัวคอนซิเตอร์มีฮอกโนต
MBK
มี MBK นะครับผมซึ่ง MBK เดี๋ยวให้ดูมันเหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่เกรดร้านไหนก็ได้นะครับเราคัดมาคือเป็นเอาเป็นว่ามันคือ quality grade อะ
เราดำครับเราว่าดำ
ดำแบบ
มันคือที่สุดของงูดำนะ
ดำปี
MBK เนี่ยเฟซโคตรชอบเลย
ดำปี
ดูใต้ท้องอ่ะ
ดำปี
ท้อง
ดำมากๆดำมากๆนี่นะครับ
ยังดำฮึบนี่ดูท้อง ดำ
ดำปีเลยนะครับผม
ดำปีเลย
ดำมากๆก็ตัวเมียล้วนครับไซส์นี้ทุกตัว
ตัวเมียล้วนไซส์นี้
มาคัดได้ใช่ครับ
อันนี้เป็นงูปี22ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นงูปีที่2ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
9,800 ครับ
9,800 ครับผม
ราคาเท่ากับงูต้นปีอะครับต่อให้คุณไปซื้อตัวจิ๋วๆครับแต่ว่า
ใช่ ก็ราคาเท่านี้
แต่ไซส์อย่างเงี้ยข้อดีของมันคือเนี่ยเห็นปะ
มันจะนิ่งกว่า
จับแล้วมันไม่วิ่งจับแล้วมันไม่วิ่ง
มันนิ่ง มันไม่วิ่งมันไม่วิ่ง
ก็คือนิสัยค่อนข้างจะดีกว่าเยอะใช่ครับ
มันนิ่ง ใช่มันนิ่งจริง
ก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆนะครับแต่ที่จริงก็มีอีกหลายตัวที่เรายังไม่ได้พูดถึงเนาะก็ลองเข้ามาดูได้ครับไม่ว่าจะเป็นบ้านสัตว์ประหลาดเองก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูที่ Exotic Square ก็ได้ Exotic Square ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างเผลอๆไม่ถึงอาทิตย์หรอกเดี๋ยวหาวันว่างๆเดี๋ยวไปถ่ายว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง ถ่ายแล้ว
แล้วก็ ประมาณนี้ครับก็เหมือนเดิมนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ ก็ตรงนี้เลย QR code ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องเฟรนนะครับจาก Hello Reptile นะครับซึ่งตอนนี้ใครอยากเจอเฟรนเนี่ยเฟรนก็ประจำการอยู่ด้วยนะ
ครับผม ได้ครับผม ใช่
หลักๆเฟรนมาวันไหน
จริงๆหลักๆส่วนใหญ่จะมาวันพุธแต่ตอนเนี้ยมาแทบทุกวันแหละแต่แค่ว่ามาสายหน่อย
ถ้าทุกวัน ก็พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเจออยู่แล้วถ้ามาเสาร์อาทิตย์เจอแน่นอนนะครับก็มีน้องเฟรนประจำการอยู่ที่นั่น
อ่าใช่เจอเสาร์อาทิตย์เจอแน่นอนใช่
ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Exotic Square เอง บ้านสัตว์ประหลาดเอง Hello Reptile Universe Ball นะครับ หรือว่ารวมกันอะ Exotic Square กับบ้านสัตว์ประหลาดเนี่ย เอาจริงๆ คือเรามีผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านอยู่ทุกๆร้านอยู่แล้ว
ใช่
ลูกค้ามั่นใจได้ว่าไปที่ไหนอ่ะก็สามารถซื้องูได้ที่นั่นเลย
ได้อย่างมั่นใจ
ก็คือชอบตัวไหนก็จิ้มได้เลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยชำนาญอยู่แล้ว
ใช่
ก็แบบไม่จำเป็นต้องเจอผมก็ได้ หรือว่าไม่จำเป็นก็เจอเฟนก็ได้ก็จะมี
เจอมีนก็ได้
น้องมีนอีกคนนึงซึ่งแบบก็ชำนาญอยู่แล้ว
ใช่
ฉะนั้นแล้ว
ถูกต้อง
สบายครับ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็service
จำไว้
หลังการขายพวกเราอ่ะดูแลกันทั้ง3คนอยู่แล้ว ฉะนั้นอ่ะไม่มีปัญหานะครับ
ซื้องูครั้งเดียวดูแลตลอดชีพ
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นบ้านสัตว์ประหลาดก็ add ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด
ได้ครับผม
Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็ครั้งต่อไปเราจะไปถ่ายอะไรจะอัปเดตอะไรเดี๋ยวอัปเดตลงมาให้ดูนะครับใครสนใจตรงนี้ทักเข้ามาเลยนะครับผมทักเข้ามานะครับบริการส่งทั่วประเทศมีอุปกรณ์อาหารครบทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณน้องเฟรนด้วยครับให้ดูหน้าน้องเฟรนอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะครับผมสำหรับวันนี้ไว้เจอกัน EP ต่อไปเนาะ
ไปครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย